เรียกฉันว่าโอนี่จังซิยูจิ สักครั้งเดียวก็ยังดี หมายเหตุข้อมูลทั้งหมดที่อาร์ตพูดถึงเป็นข้อมูลที่อาร์ตอ่านมาและหามาจากอินเทอร์เน็ตนะ รวมถึงการตีความของอาร์ตเองอีกด้วย และอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่ถือว่าเป็นการ spoil ในเรื่องของมหาเวทผนึกมาร ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตาม Jujutsu Kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารทุกอาทิตย์เนี่ย ก็คงได้ดูตอนที่ สามสิบเจ็ด กันไปแล้วนะ ตอนสุดมันที่เราได้เห็นโจโซต่อสู้กับยูจิ ซึ่งใครที่ดูจบกันไปแล้วเนี่ยก็คงพอรู้ว่ายูจินั้นพ่ายแพ้ให้กับโจโซ อีกทั้งยูจิยังเกือบถูกโจโซปิดชีวิตอีกด้วย แต่ขณะที่โจโซกำลังจะลงมือนั้นเนี่ย อยู่ดีๆโจโซกลับเห็นภาพหลอนที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ภาพหลอนนั้นถึงขั้นทำให้โจโซช็อก ทำตัวไม่ถูก และเลือกที่จะหนีไปแทน และภาพหลอนนั้นน่ะมันคืออะไรล่ะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้โจโซเห็นภาพหลอนที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนั้น มาวันนี้จะเล่าให้ทุกคนฟังกัน ว่าโจโซนั้นคือใครมาจากไหน และอะไรคือสาเหตุของภาพหลอนนั้น
虎杖悠仁。
อาร์ตขอเล่าที่มาที่ไปของโจโซตั้งแต่เริ่มเลยแล้วกันนะ ย้อนกลับไปในยุคสมัยเมจิของญี่ปุ่นเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนเนี่ย มีหญิงสาวคนหนึ่ง เธอนั้นเกิดมาพร้อมกับลักษณะพิเศษที่ถูกรังเกียจจากผู้คนทั่วไป เพราะเธอสามารถตั้งท้องกับวิญญาณคำสาปได้ ด้วยความสามารถอันน่าขยะแขยงนี้ ผู้คนจึงขับไล่เธอ และทำให้เธอได้ไปเจอกับผู้ใช้คุณไสยที่มีชื่อว่าคาโมะโนริโทชิ ผู้ใช้คุณไสยจากหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ที่มีชื่อว่าตระกูลคาโมะแต่หญิงสาวคนนั้นช่างโชคร้ายเหมือนหนีเสือประจระเข้ เพราะคาโมะโนริโทชินั้นเนี่ยถือว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ คาโมะโนริโทชินั้นเนี่ยได้ทำการทดลองกับหญิงสาวผู้โชคร้ายคนนั้น และสร้างสิ่งที่เรียกว่าแผนภาพมรณะคันคำสาปทั้งเก้า แผนภาพมรณะคันคำสาปนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง แผนภาพมรณะคันคำสาปนั้นเกิดขึ้นมาจากการที่คาโมะโนริโทชินั้นเนี่ยได้ทำให้หญิงสาวผู้โชคร้ายคนนั้นน่ะตั้งท้อง และระหว่างที่ตัวอ่อนอยู่ในท้องของเธอนั้นเนี่ย คาโมะโนริโทชิก็บังคับให้เธอทำแท้ง แล้วนำตัวอ่อนออกมา โดยการกระทำครั้งนี้เกิดขึ้นทั้งหมด เก้า ครั้ง และคาโมะโนริโทชิก็เปลี่ยนตัวอ่อนทั้ง เก้า คนนั้นให้กลายเป็นวัตถุต้องคำสาปแทน นั่นจึงเป็นที่มาที่ไปของแผนภาพมรณะคันคำสาปทั้ง เก้า นั่นเอง และโจโซก็คือหนึ่งในนั้น โดยอาจารย์เกเกะผู้สร้างมหาเวทผนึกมารนั้นได้แรงบันดาลใจในการสร้างแผนภาพมรณะคันคำสาปทั้งเก้าเนี่ยมาจากสิ่งที่เรียกว่าคุโคสึเก้าระยะ หรือก็คือการวาดภาพการเปลี่ยนแปลงระยะต่างๆของศพหลังจากการตายไปแล้วนั่นเอง โดยแต่ละระยะจะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันพร้อมทั้งความหมายที่แตกต่างกันอีกด้วย ยกตัวอย่างก็คือโจโซคือระยะที่หนึ่ง ระยะที่ศพเริ่มขยายตัวเนื่องจากการเกิดแก๊สที่ย่อยสลายภายในร่างกาย เอโซคือระยะที่สองระยะที่ศพเริ่มเน่าสลายและผิวหนังเริ่มมีการฉีกขาดเคจิสึคือระยะที่สามระยะที่ไขมันเลือดและของเหลวในร่างกายเริ่มไหลซึมออกมารวมไปอีกทั้งหกระยะก็คือโนรันโซ โจโอโซ ทันโซ ซันโซ โคสึโซ และโชโซ โดยอาร์ตจะไม่ขอลงรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนนี้แล้วกันนะสำหรับคันคำสาปทั้งเก้าชิ้นนั้นเนี่ยในส่วนของคันคำสาปลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สามหรือก็คือโจโซเอโซและเคจิสึนั้นถือว่าเป็นวัตถุต้องคำสาประดับพิเศษหรือก็คือไม่สามารถทำลายลงได้นั่นเองทำให้ผู้ใช้คุณไสยจำเป็นต้องผนึกคันคำสาปทั้งสามชิ้นนี้ไว้ที่โรงเรียนจินจิสุโดยการผนึกนั้นยาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยทีเดียวก่อนที่จะถูกปลดปล่อยโดยมาฮิโตะ โดยระหว่างช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ทั้งสามคนโดนผนึกอยู่นั้นเนี่ย พวกเขาเองก็สามารถรับรู้ได้ของการมีอยู่ซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลานั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้โจโซนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆรวมไปถึงนั่นอาจจะเป็นอีกสาเหตุที่โจโซสามารถรับรู้ได้ถึงเอโซและเคจิสุน้องๆของพวกเขาได้ระหว่างที่ถูกยูจิและโนบาระฆ่าตาย
でも泣いてたよ。
ก่อนที่เอโซและเคจิสุนั้นจะถูกฆ่าจริงๆแล้วโจโซนั้นก็ไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวอะไรกับพวกมนุษย์หรือแม้แต่ผู้ใช้คุณไสยเลยหรอกนะความแค้นเดียวที่โจโซมีและรวมไปถึงน้องๆของพวกเขาด้วยก็คือคาโมะโนริโทชิผู้ที่สร้างพวกเขาขึ้นมาพร้อมด้วยความทรงจำอันแสนเลวร้ายที่เล่นวนอยู่ระหว่างที่พวกเขาถูกผนึกยาวนานกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลยทีเดียว แต่โจโซนั้นหารู้ความจริงไม่ว่าจริงๆแล้วคาโมะโนริโทชิก็คือเคนจาคุวิญญาณคำสาปชั่วร้ายระดับ หนึ่งพัน ปีผู้ที่อยู่เบื้องหลังพร้อมทั้งสิงร่างของคาโมะโนริโทชิและใช้มันในการกระทำเรื่องชั่วร้ายต่างๆจนชื่อเสียงของโนริโทชินั้นแปดเปื้อนไปตลอดกาลแต่หลังจากการตายของเอโซและเคจิสุนั้นโจโซนั้นก็ได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางแห่งการล้างแค้นอย่างเต็มตัวโดยโจโซนั้นเข้าร่วมกับเกโทมาฮิโตะฮานามิดากอนและโชโกะเพื่อที่จะทำการล้างแค้นให้กับน้องๆของพวกเขาโดยเป้าหมายหลักของโจโซก็คือยูจิซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยโจโซก็เกือบทำสำเร็จแล้วนะแต่ก่อนที่เขาจะลงมือปลิดชีพยูจินั่นเองอยู่ดีๆโจโซก็เห็นภาพความทรงจำที่ไม่มีอยู่จริงและสิ่งนั้นเองที่ทำให้โจโซช็อกและสับสนมากๆว่าจริงๆแล้วภาพที่เขาเห็นมันคืออะไรก็อย่างที่อาร์ตบอกกันไปว่าคนสร้างหรืออาร์ตเรียกว่าพ่อของโจโซก็ได้เนี่ยคนคนนั้นก็คือโนริโทชิที่ถูกเคนจาคุสิงร่างใช่ไหมคราวนี้เรามาดูฝั่งยูจิกันบ้าง พ่อของยูจินั้นเนี่ยมีชื่อว่าจินอิตาโดริและแม่ของยูจิมีชื่อว่าคาโอริอิตาโดริโดยพ่อของยูจินั้นเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาแต่ส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือแม่ของยูจิเพราะว่าแม่ของยูจินั้นเนี่ยโดนเคนจาคุสิงร่างเช่นกัน ทำให้ความสัมพันธ์ของโจโซและยูจินั้นมีศักดิ์เหมือนเป็นพี่น้องกันเพราะว่าพ่อของโจโซก็คือเคนจาคุ ส่วนแม่ของยูจิก็คือเคนจาคุเหมือนกันทำให้ทั้งสองคนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง และอีกเกร็ดเล็กๆที่ในอนิเมะเขาใส่เข้ามาให้เราได้เห็นก็คือหลังภาพหลอนโจโซสัมผัสอะไรบางอย่างได้จากเลือดของยูจิ ซึ่งอาร์ตคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆและเป็นสาเหตุในการเกิดภาพหลอนที่โจโซเห็นรวมไปถึงอย่างที่เรารู้กันนะว่าโจโซนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขามากแค่ไหนบวกกับความเกลียดชังที่มีต่อเคนจาคุทำให้ในภายหลังเนี่ยโจโซหันกลับมาช่วยยูจิต่อสู้กับเคนจาคุในร่างเกโทและโจโซจึงได้กลายเป็นโอนิจังหรือพี่ชายที่แสนดีของยูจิแทนนั่นเอง คราวนี้เรามาพูดถึงพลังการต่อสู้ของโจโซกันบ้างที่หลายๆคนเรียกเขาว่าเป็นตัวบั๊กของโลก Jujutsu Kaisen อีกคนหนึ่งนั่นก็คือความสามารถสายเวทในการควบคุมเลือดที่โจโซได้มาจากคาโมะโนริโทชิแต่ที่อาร์ตบอกไปตอนต้นนะว่าตระกูลคาโมะนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่โดยเหตุผลหลักๆที่ทำให้ตระกูลคาโมะแข็งแกร่งมากๆก็คือวิชาสายเวทในการควบคุมเลือดนั่นเองแต่ข้อจำกัดของคนตระกูลนี้ก็คือการใช้เลือดของตัวเองนั้นน่ะเสี่ยงเกินไปพร้อมกับจำนวนเลือดที่มีอยู่จำกัดทำให้คนในตระกูลนี้ส่วนใหญ่จำเป็นต้องพกถุงเลือดเพื่อใช้ในการต่อสู้ทุกครั้ง ต่างกันกับโจโซที่เป็นครึ่งคนครึ่งวิญญาณคำสาปทำให้ปริมาณเลือดของโจโซนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังสายเวทที่เขามีหรือพูดง่ายๆก็คือแทบจะไม่จำกัดถ้าเขายังมีพลังสายเวทเหลืออยู่บวกกับความที่โจโซนั้นเป็นลูกครึ่งทำให้เลือดของโจโซเองนั้นมีความเป็นพิษรวมอยู่ด้วยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความโกงที่ตระกูลคาโมะคนอื่นๆไม่มี
白蓮。
赤血相術白蓮。
คราวนี้เรามาพูดถึงวิชาคุณไสยที่โจโซมีกันบ้างดีกว่าวิชาแรกก็คือเบียคูเรนหรือร้อยรวมโดยท่านี้เป็นการบีบอัดเลือดที่อยู่ภายนอกร่างกายของโจโซให้ถึงขีดสุดก่อนที่จะใช้วิชาสายเวทอื่นๆต่อไปถ้าจะให้ยกตัวอย่างเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นก็คือเหมือนคุณเป่าลูกโป่งยางให้พองขึ้นเรื่อยๆจนเกือบจะแตกหรือก็คือการถึงขีดสุดของลูกโป่งแล้วโดยสิ่งที่คุณจะทำต่อไปไม่ว่าจะเป็นการค่อยๆปล่อยลมออกช้าๆการปล่อยลมออกเร็วๆหรือแม้แต่การเจาะลูกโป่งให้แตกก็เหมือนเป็นวิชาสายเวทต่อเนื่องที่คุณสามารถทำได้หลังจากคุณใช้วิชาเบียคูเลนไปแล้ว
鮮血。
วิชาที่สองเซนเคสึหรือเจาะโลหิตท่าสุดเท่ที่เราเห็นโจโซประกบมือในอนิเมะก่อนที่จะยิงเป็นเส้นเลือดคล้ายธนูพุ่งออกไปในระยะไกลโดยเซนเคสึนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิงเป็นเส้นตรงเพียงอย่างเดียวสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ตามโจโซต้องการ
超新星。
วิชาที่สาม โชชินเซ หรือมหานวดารา เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายของโจโซที่ต่อเนื่องมาจากท่าเบียคุเรนหรือร้อยรวม แต่แทนที่จะยิงเป็นเส้นตรงเหมือนกับเซนเคสึเนี่ย โชชินเซจะยิงแบบกระจายแทน หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับเซนเคสึนั้นเนี่ยเป็นการยิงแบบ sniper แต่โชชินเซเป็นการยิงแบบปืนลูกซองนั่นเอง วิชาที่สี่ เซคิรินยาคุโด หรือกระตุ้นเกล็ดเลือดแดง เป็นท่าที่โจโซจะควบคุมเกล็ดเลือดในร่างกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพร่างกายให้สูงขึ้น โดยเมื่อโจโซใช้วิชานี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าบนใบหน้าของโจโซเนี่ยจะมีขีดเพิ่มมาเป็นลักษณะขีดตัดกับบนเส้นจมูกของเขา
赤輪躍動。祭。
วิชาที่ห้า เซคิรินยาคุโดไซ หรือกระตุ้นเกล็ดเม็ดเลือดแดงซ้อน เป็นท่าที่เรียกว่าเป็นขั้นอัปเกรดของเซคิรินยาคุโด โดยประสิทธิภาพมันเนี่ยสูงกว่าเซคิรินยาคุโดอีกหนึ่งเท่าตัวเลยนะ โดยเราสามารถสังเกตสัญลักษณ์บนใบหน้าของโจโซที่เปลี่ยนจากแค่ขีดแต่กลับเป็นลูกศรแทน วิชาที่หก คาริบาไลหรือเกี่ยวชำระ โดยโจโซเนี่ยจะเปลี่ยนเลือดที่อยู่ภายนอกร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นรูปกงจักรเพื่อสร้างกระสุนใบมีดแล้วโจมตีออกไป วิชาที่เจ็ด เคสเซเซคิหรือกองศิลาดาราเลือด ก็คือการทำให้เลือดภายนอกร่างกายของเขานั้นเนี่ยแข็งตัวเพื่อใช้เป็นอาวุธในการขว้างปา ซึ่งพลังทำลายของท่านี้นั้นเนี่ยจะไม่ได้สูงมาก แต่เหมาะกับการใช้ลอบโจมตีเป้าหมายในทีเผลอเพื่อหวังผลสูงสุด วิชาที่แปด เคสจิน หรือคมโลหิต เป็นวิชาที่โจโซเร่งการไหลเวียนของเลือดภายนอกร่างกายด้วยความเร็วสูง จนเกิดเป็นรูปร่างตามที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดหรือเป็นดาบ ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆ และใช้ในการโจมตี เอาล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่อาร์ตจะขอพูดถึงโจโซในวันนี้นะ และในอนาคตอาร์ตอาจจะกลับมาทำเรื่องเกี่ยวกับโจโซเพิ่มเติมก็ได้ เพราะว่าตัวละครนี้เป็นอีกตัวละครที่อาร์ตชอบมากๆ แถมยังเท่สุดๆไปเลย ยังไงถ้าเกิดอยากเห็นวิดีโอเกี่ยวกับโจโซเพิ่มเติมก็บอกอาร์ตได้ที่คอมเมนต์เลยนะ ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาร์ตด้วย วันนี้ไปแล้ว บาย